วันนี้เราก็มาอยู่เครื่องกั้น ที่ในประเทศไทยไม่ค่อยมีกันเลยนะ เป็นเครื่องกั้น เมื่อหมุนนะเห็นไหมเป็นหมุน อืม <laughs> ก็ อ๋อนี่ก็เป็น เป็นงานกั้นครับ ครับ ครับเอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลยโอ้เลยครับเห็นไหม ไม่ค่อยนี่แบบเครื่องบ้านเป็นม่านนะม่าน สวยงามมากเลย เออ สวยเลยครับอ๋อ ไปวันนี้ก็มาดูบรรยากาศกลางกันนะ อืม ดูข้างในเป็นไง เป็นไง ดูข้างในครับเขาเขาเขาเอาขึ้นลงยังไงครับ
ฮะ
<laughs> เขาเอาขึ้นลงยังไงครับ
เอาเอาขึ้นลงยังไง
เออ <laughs> นี่ครับ
นี้ ถ้าดันไปทางนี้เป็นเป็นเป็นลง
อ๋อครับแต่ด้านนี้เป็นลงอ๋อครับ
นี่ลงแต่ถ้า ถ้าเราดึงขึ้น ดึงมาก็จะอยู่ในท่าปกติคือท่าขึ้น
ครับ อ๋อครับ <laughs> เออของของครับผม
โอเค
<laughs>